หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ภัตตาหารมื้อสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะได้แยกย้ายกลับไปสู่อาวาสสถานที่เดิมนะครับ ผู้หุงข้าวก็หนุ่มรูปหล่อสองท่านเหมือนเดิมนะครับ ผู้ช่วยนพดล วิเชียรเลิศ และก็โยมพ่อชัยนะครับนี่ ไม่รู้กี่อะไรนะครับนี่ อีหยังล่ะนี่ เฮ้ย สิตำแจ่วแมงดาบ่นี่ โอ้ นะครับนี่ ป่นแล้ว แต่ว่าสิตำแมงดาใส่อีกบัดนี้ โอ้ นะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่ อันแมงดาพวกนี้มันมาแต่ไส คือมีเบิดปีเลยฮะ หรือเขาเจ้าอันสตาฟไว้บ่เนาะ
น้ำวังครับ น้ำวัง
โอ้
น้ำวัง เขาเจ้าไปหาตอนนำป่าผือป่าหยัง ตอนแมงกะเต่า
อันบ้านเฮาสมัยแต่กี้ฝนตกมาเดือน 6 เดือน 7 เดือน 7 พุ้นได้น้ำจั่ง
แม่นครับ
ไปไข่นำอันไม้ที่มันสั้นอยู่นำน้ำนะ
ไข่จั่งสิได้กิน
อันนี้มีเบิดปีเนาะ นะครับ บุญพิเศษนะครับนี่ <laughs> จะได้กินป่นแมงดานะครับ หนาวบ่ล่ะนี่ ญาติโยมบ้านเรานี่นะครับ นี่มารอ ข้าวบ่ได้สุกบ่ ข้าวบ่ได้สุก หนาวบ่หนาวจนได้มาตั้งเตาใส่นี่ <laughs> โอ้ย ว่าแม่นคนสิบ่มาเด้ พุทธาภิเษกมันหนาวหลายแหม โอ้ คันหนาวแบบนี้ไปจักอาทิตย์หนึ่งก็สิคักเนาะ <laughs> บ่เปลืองน้ำคักแล้ว นี่นะครับนี่ <laughs> นะครับนี่ บรรยากาศอย่างนี้นะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เช้าๆ วันนี้นะครับนี่ นะครับ เพิ่งจะเผาแมงดามานะครับ รอที่จะป่นนะครับนี่ แมงดามีแต่ตัวผอมๆ นะครับ คนก็ผอม แมงดาก็ผอมนะครับนี่ เอาขาออกก่อนบ่ หรือปีกออกก่อน มันบ่ได้ไข่ มันสิหอมบ่ แมงดาหน้าแล้งนี่หอมตลอดบ่ อันนี้เป็นความรู้ใหม่เด้อ แมงดาหน้าแล้งหอมตลอดนะครับนี่ เด้อนะครับ เขาสตาฟไว้บ่ฮึ ป่นใส่แมงดานะครับนี่ ไม่รู้แช่แข็งไว้นานเท่าไหร่แล้วนะครับ กว่าจะได้ทำเป็นภัตตาหารนี่นะครับ แมงดานี่นะครับ ได้ตัวมาแล้วก็ไปแช่แข็งไว้นะครับ พอได้กาลเวลาก็ค่อยมานี่นะครับนี่ เด้อนะครับ แต่ความหอมมันเหลืออยู่นะครับนี่ สตาฟไว้นะครับนี่ ด้านนี้เป็นปลาทอดนะครับ ปลาทอดและทอดปลา ปลาส้มแม่นบ่นี่หือ หรือบ่ส้ม
ปลาสดนี่ล่ะค่ะ
ปลาสดนะครับนี่
เป็นปลาสด
กำลังหมักก่อนนะครับนี่
หมักไว้แล้วค่ะ หมัก แต่เมื่อวานแล้วค่ะ
หมักไว้แต่เมื่อวานแล้ว มัน
ทาแป้งให้เพิ่นค่ะ
ใส่แป้งบ่นี่
ใส่แป้ง
อาบแป้งให้นะครับ แล้วก็ทอดนะครับนี่ เมนูเช้านี้นะครับ ช่วงเพลมีบ่ฮื้อนี่หือ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบ่ โอ้ สิได้ฉันเพลบ่เนาะนี่เนาะ เอ้า มันงานหลากหลายอย่างนะครับ ลุ้นตอนเพลเลยนะครับนี่ แม่ชีชมพู่อาริยานะครับ ทำหน้าที่หุงข้าวเป็นบางวันนะครับนี่ เด้อนะครับ บางวันก็ไม่ได้หุงนะครับ <laughs> แผนกนึ่งข้าวอีกแผนกหนึ่งนะครับนี่ กำลังเฮ็ดอีหยังล่ะนี่ เฮ็ดฝาใหม่ หมวกใหม่ อ๋อ มันจั่งหิ้วง่าย เวลายกขึ้นมันค่อยง่ายนะครับนี่ <laughs> ปกตินึ่งข้าวตรงนี้นะครับ โยมมาแต่ยโสธรนะครับ มาเป็นแม่ชีอยู่ที่นี่นะครับ แม่ชีสุภาพสานนท์นะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 3 มกรานะครับ จนถึงวันที่ 12 วันนี้นะครับนี่ หลังจากฉันภัตตาหารเช้านะครับ ค่อยจะลาศีลและค่อยกลับนะครับ ส่วนญาติโยมนะครับ ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ค่อยจะนะครับ ออกอภานกรรมแล้วค่อยจะเดินทางกลับนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ กิจกรรมที่โรงครัวเช้าๆวันนี้นะครับ ว่าจะรอมาถ่ายแผนกมะเขือเพื่อพระสงฆ์นี่นะครับ รอว่าถึงขั้นตอนการทอดนะครับ แต่รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ใส่น้ำปลาเป็นขวดเลยนะครับนี่ แกงส้มหรือหยังนี่ฮึนี่ฮึ ต้มยำนะครับนี่ ตกใจเลยนะครับ เห็นเทน้ำปลาลงเป็นขวดนะครับ <laughs> แม่สำบ่มาทอดไข่อีกบ่เนาะ ถ่ายแล้วลงไป คนมาเบิ่งลาวนี่ 13,000 พุ้นเด้ 13,000 คนพุ้นเด้ อันลาวทอดไข่นะ เจ๊สำ เจ๊สำอร่อยที่สุดในโลกมัน แม่ชีเทียมนะครับนี่